แต่ที่สำคัญนะครับในคลิปวิดีโอนี้เรามีแจกอั่งเปากันแบบนี้ และแจกกันถึงสองซองด้วยกันตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมที่อยากจะให้ผมแจกกันเยอะๆนะครับ
คำเตือนเนื้อหาในคลิปนี้กระผมจะมารีวิวการหารายได้เสริมง่ายๆในโทรศัพท์มือถือโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และวิดีโอนี้ไม่มีเจตนาที่จะส่งเสริมในด้านไม่ดีแต่อย่างใด หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายทุกท่านเลยกันทุกท่านด้วยนะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง Art Satthawut จ้าและในวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปดูแอปพลิเคชันออนไลน์ที่หากันง่ายเพียงแค่ปลายนิ้วและแอปพลิเคชันนี้สามารถถอนเข้า True Money Wallet แบบนี้ได้ด้วยครับจะเป็นแอปพลิเคชันไหนนะจะน่าเล่นน่าสนุกน่าลองขนาดไหนและแอปพลิเคชันนี้นั่นก็คือนี่เลยครับ Lucky Block Puzzle นะครับผมแอปพลิเคชันใหม่แกะกล่องที่ต้องบอกว่าเพิ่งมาใหม่เลยทีเดียวนะจะน่าเล่นน่าลองขนาดไหนแค่รูปโปรไฟล์ก็น่าสนุกแล้วครับเอาล่ะไม่เป็นการเสียเวลาไปดูรีวิวเต็มกันเลย Let's go อ่าแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้เป็นขวัญกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยจะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมที่น่ารักของผมฝากกดไลค์กันเยอะๆด้วยนะอ่ะแต่ที่สำคัญนะครับในคลิปวิดีโอนี้เรามีแจกอั่งเปากันแบบนี้ และแจกกันถึงสองซองด้วยกันตามคำเรียกร้องของท่านผู้ชมที่อยากจะให้ผมแจกกันเยอะๆนะครับวิธีการรับอั่งเปาง่ายๆเลยเพียงแค่กดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดไลค์กันเยอะๆด้วยครับนะจากนั้นรอดูรายละเอียดการแจกที่ท้ายคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญไม่เป็นการเสียเวลาจากท่านผู้ชมจ๋าเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวแอปพลิเคชันนี่เลยจ้า Lucky Block Puzzle นะครับผมแอปพลิเคชันนี้เป็นของค่าย เอฟ เอส เจ Games นะครับผมค่ายนี้เราเคยรีวิวไปประมาณสองแอปแล้วมั้งซึ่งมันจะคล้ายๆกับ โฟร์ Fun Club คล้ายๆกับ Fitness Dev Team หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยเอาแล้วมันอะไรยังไงเกมนี้คืออะไรแบบไหนใช่ไหมเกมนี้นะครับจะเป็นลักษณะของเกมที่ดาวน์โหลดปุ๊บก็สามารถถอนได้ปั๊บเลยนะครับดาวน์โหลดปั๊บก็ถอนได้ปุ๊บๆเลยนะครับโดยสามารถถอนเข้าสู่ระบบ True Money Wallet นั่นเอง มีให้ดาวน์โหลดใน Play Store นะครับผมนะ เป็นแอปทดลองใช้ก่อนเปิดตัวนะครับ แล้วก็จะเป็นแอปเกมต่างๆ โดยแอปลักษณะคล้ายๆกันแบบนี้นะ ผมนำมารีวิวประมาณ สิบถึงยี่สิบ แอปแล้วนะครับ แล้วก็ผมเองเล่นมาสักพักแล้วนะ ซึ่งแอปนี้มันถามว่ามันดีอย่างไรของค่ายแนวเนี้ย คือหนึ่งเลยมันถอนได้เร็วนะครับ ถอนได้จริงๆนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเล่นแบบชิลๆเพลินๆนะ แล้วก็ผมทดลองเล่นมานานแล้วนะครับ ยังไม่เคยเกิดปัญหากับแอปแนวนี้เลยนะครับอ่ะประมาณนี้เลยท่านผู้ชมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ มียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าหมื่น ดาวน์โหลดไปแล้วนะครับ จะเป็นอย่างไรในตัวแอปไปดูกันเลยครับ เอาเลยครับ ตอนนี้เราเข้ามาสู่แอปพลิเคชัน Lucky Block Puzzle เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เมื่อเราเข้ามานะครับ อย่างที่บอกไปเราจะสามารถถอนได้เลยนะ ซึ่งเรารีวิวมาเป็น สิบยี่สิบ แอปแล้ว สมมุติท่านผู้ชมดาวน์โหลดมา สิบ แอปก็ได้แล้ว สิบ wallet นะครับ แค่ดาวน์โหลดนะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า อันนี้มันแล้วแต่ท่านผู้ชมว่าจะเล่นหรือไม่เล่น ท่านผู้ชมสามารถดูผมรีวิวก่อนได้นะครับ อ่ะ หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อมีกล่องสมบัติแบบนี้ เราต้องกดเปิดนะจ๊ะ อ่ะ เมื่อกดเปิดเราจะได้มา หนึ่งร้อย เหรียญนะครับตามปกติของแอปแนวนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเขาจะบอกว่ามาดูวิธีการแลกเหรียญเป็นเงินสดกันจ้าแตะที่ขวามือบนเลยนะครับเมื่อแตะแล้วจะเข้ามาที่หน้าการถอนนะครับอ่ะแล้วอันแรกเนี่ยคือจำนวนเงินสดที่คุณถืออยู่คือบัญชีของฉันนั่นแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งร้อยเหรียญทองหนึ่งร้อย diamond หนึ่งร้อยธนบัตรเขียวแอปพลิเคชันนี้ก็คือจะเท่ากับหนึ่งบาทนั่นเองนะครับอ่ะเมื่อเราแตะมานะครับวิธีการถอนเนี่ยจะมีระบบ True Money Wallet อย่างเดียวแต่สำหรับใครดาวน์โหลดมาแล้วแล้วมันไม่ใช่ True Money Wallet เป็นอย่างอื่นเนี่ยท่านผู้ชมสามารถถอนได้เหมือนกันนะถ้ามันมีให้ถอนนะครับผมไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะบางท่านเนี่ยอาจจะเฮ้ยเป็นขึ้นเป็นระบบการถอนแบบอื่นนะครับอันนี้คือขีดจำกัดการถอนนะครับมันจะมีบอกว่าจำนวนการถอนมีจำนวนการถอนอะไรบ้างนะครับมีจำนวนการถอนหนึ่ง wallet บ้างสิบ wallet บ้างจนไปถึง สามพัน wallet เลยนะครับแต่เดี๋ยวเราจะบอกวิธีในการเล่นให้ได้ดีที่สุดนะครับแต่ละแอปเนาะท่านผู้ชมจะสังเกตว่ามันจะมีเขียนว่าหนึ่ง wallet แล้วก็ผู้ใช้ใหม่นั่นแหละครับคือเราสามารถดาวน์โหลดมาและเราสามารถถอนได้แบบฟรีๆเลยนะครับเราก็ทำการแตะไปได้เลยหลังจากนั้นเขาก็จะมาบอกว่าคลิกปุ่มนี้เพื่อถอนจ้ากดถอนเลยครับแล้วเขาจะเด้งขึ้นมาบอกว่าข้อมูลเกี่ยวกับบัญชีตรงนี้ให้เราทำการกรอกเบอร์ True Money Wallet ของท่านผู้ชมลงไปเลยครับเมื่อเราทำการกรอกเบอร์ True Money Wallet เสร็จแล้วเนี่ยท่านผู้ชมทำการเช็คทบทวนอีกครั้งหนึ่งว่าเบอร์ True Money Wallet ของเราเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าเพราะถ้าหากเรากดบันทึกไปแล้วเนี่ยมันไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเช็คให้ดีดีก่อนตื้อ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 อ่าเมื่อเช็คดีแล้วกดบันทึกได้เลยเมื่อกดบันทึกแล้วมันจะเด้งเข้าสู่ใบสมัครการถอนเงินครับตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเช็คอีกหนึ่งรอบแหละว่าจำนวนการถอนถูกไหมวิธีการถอนถูกไหมซึ่งมีวิธีเดียวนะครับ True Money Wallet นะแล้วก็บัญชีถูกหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นกดส่งใบสมัครได้เลยเมื่อเราทำการกดส่งใบสมัครไปที่เรียบร้อยแล้วมันจะเด้งขึ้นว่าถอนสำเร็จให้เรากดยืนยันนะครับหลังจากนั้นเราไปที่ขวามือบนเลยครับที่เป็นรูปนาฬิกาหมุนหมุนหมุนแบบนี้เนาะเมื่อเราแตะเข้ามานะครับผมตรงนี้มันจะขึ้นว่าบันทึกของฉันหรือว่าบันทึกการถอนนั่นเองซึ่งบันทึกการถอนตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตว่ามันขึ้นว่าความสำเร็จแล้วนะครับถ้ามันขึ้นความสำเร็จสีเขียวๆแบบนี้แสดงว่าถอนสำเร็จหรือถอนเข้าไปที่เรียบร้อยแล้วนะอย่างที่บอกไปว่ามันถอนเร็วมากเราเพิ่งกดถอนไว้เมื่อกี้มาดูปุ๊บมันถอนเข้าแล้วซึ่งถอนเข้าจริงหรือไม่จริงเดี๋ยวผมจะขึ้นสลิปให้ดูนะครับผมทุกคลิปผมขึ้นให้ดูตลอดนะอ่ะประมาณนี้เลยก่อนที่เราจะไปดูระบบ gameplay นะครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงการถอนอีกเล็กๆน้อยๆแล้วกันผมจะแนะนำอย่างนี้แอปเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับแอปแนวเนี้ยสิบ ยี่สิบแอปเลยโดยแต่ละแอปเนี่ยผมจะแนะนำไม่ให้เล่นเกินสิบ wallet นะครับผมคือถ้าสมมติท่านผู้ชมเล่นเล่นมาเนี่ยถอนจำนวนหนึ่ง wallet ได้แล้วหนึ่ง wallet อันนี้ได้แล้วแล้วก็ถอนสิบ wallet อันนี้ได้แล้วผมแนะนำให้ไปเล่นแอปใหม่เลยนะครับเพราะว่าแอปแนวนี้มันมีเยอะมากมายเลยถ้าท่านผู้ชมถอนจำนวนสิบ wallet อันนี้ไปเนี่ยมันจะเริ่มได้เหรียญยากขึ้นแล้วก็นานขึ้นนะครับแต่ก็อยู่ที่ท่านผู้ชมนะว่าท่านผู้ชมจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นะครับแต่อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมแนะนำนะครับเพราะแอปมันมีเยอะเลยท่านผู้ชมเล่นได้แอปละสิบ wallet สิบ wallet สิบ wallet สิบแอปก็ได้หนึ่งร้อย wallet แล้วนะครับผมถามว่าแอปเขาได้อะไรล่ะอย่างที่บอกไปว่าแอปแนวนี้นะจะต้องดูโฆษณานะครับแต่ที่สำคัญไม่ต้องเชิญเพื่อนเราไม่ต้องเชิญเพื่อนเราไม่ต้องไปลงทุนนะครับแอปแนวนี้เขาเพียงแค่มาให้เราดูโฆษณา ซึ่งก็จะมีโฆษณาหลากหลายเข้ามานะครับผมจ่ายให้กับแอปเนาะและแอปเขาก็จะแบ่งมาให้เรานั่นเองครับประมาณนี้นะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของระบบ gameplay กันดีกว่าครับว่ามันน่าเล่นน่าสนุกขนาดไหนกดเริ่มได้เลย เมื่อเรากดมามันชื่อว่า Puzzle ครับคือการต่อเติมนี่อ่ะกดเข้าไปเลยแค่นี้ครับเลื่อนมาเห็นไหมท่านผู้ชม เรื่องกราฟิกเรื่องความสนุกผมบอกเลยผมให้จริงๆนะครับเพราะว่ามันสนุกจริงๆ หลังจากเราผ่านหนึ่งด่านเนี่ยเราก็จะได้เปิดกล่องสมบัติแบบนี้ และเมื่อเรากดเปิดปุ่มสีเขียวเราก็จะต้องดูโฆษณานั่นเอง เมื่อเราดูโฆษณาเสร็จเราก็จะได้เหรียญมาแลกเป็นเงินนั่นเองครับ เมื่อเราดูโฆษณาไปที่เรียบร้อยเนี่ยปึ้งเห็นไหมครับเราจะได้เหรียญมาบวกที่ สามจุดหก อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าท่านผู้ชมจะได้ครั้งละเท่าไหร่นะครับมันจะไม่เท่ากันนะหลังจากนั้นเรากดต่อไปได้เลย แล้วเราก็สามารถเล่นเกมได้นะครับก็กดไปเลยดึมดึมอ่ะดึมดึมดูดิชิวๆครับท่านผู้ชมง่ายๆเลยเห็นไหมครับเมื่อเราเล่นหนึ่งผ่านหนึ่งด่านเนี่ยเราก็จะได้เป็นกล่องสมบัติแบบนี้มานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตยังไม่เปิดดูแล้วกันนะผมขออนุญาตกดไปตรงนี้แล้วก็เข้าไปดูอ่าท่านผู้ชมก็จะสังเกตว่าตอนนี้เราก็จะเด้งขึ้นมา ศูนย์จุดศูนย์สาม wallet แล้วนะเราเล่นชิวๆไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะได้เป็นหนึ่ง wallet แล้วนั่นเองโดยระยะเวลาในการเล่นเนี่ย สิบถึงยี่สิบ นาทีจะได้หนึ่ง wallet นะครับส่วนสิบ wallet เนี่ยอยู่ที่คนเลยบางท่านนะท่านผู้ชมที่มาบอกผมมาคอมเมนต์ผมเนี่ยบางคนหนึ่งวันเขาก็ได้ไป เจ็ดแปด wallet แล้วนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะอันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับว่าจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้ครับ เอาเลยครับก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการมารีวิวแอปพลิเคชัน Lucky Puzzle นั่นเองนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับแอปพลิเคชันนี้สำหรับตัวผมเองอย่างที่บอกไปว่าแอปไหนที่ผมนำมารีวิวเนี่ยก็คือแน่นอนมันจะต้องถอนได้จริงแล้วก็เล่นได้จริงนะครับแล้วก็จะต้องไม่เสี่ยงกับท่านผู้ชมแน่นอนนะครับเพราะว่าผมจะต้องลองเล่นเองลองลงมือทำเองซึ่งผมเล่นมาเนี่ยโอ้โหกับแอปพลิเคชันแนวเนี้ยมาเดือนกว่าๆแล้วก็ยังไม่มีผลเสียอะไรเลยนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนว่าแอปนี้ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับดังนั้นไม่ต้องกลัวเลยว่าจะถอนไม่ต้องเชิญเพื่อนหรือเปล่าเพราะเขาก็ไม่ได้มีลิงก์ให้เชิญเพื่อนเลยนะครับเล่นแบบสายฟรีได้เลยนั่นเองนั่นแหละครับผมก็เพียงเป็นการรีวิวเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของท่านผู้ชมว่าจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้นั่นเองนะครับและแน่นอนนะครับวันนี้เรามีแจกอั่งเปาถึงสองซองเลยทีเดียวใช่ไหมล่ะครับโดยวิธีการแจกอั่งเปาของเราก็แสนจะง่ายมากๆเลยนะครับเพียงแค่ท่านผู้ชมนะครับกดไลค์คลิปวิดีโอนี้เยอะๆเลยครับเมื่อท่านผู้ชมกดไลค์เยอะๆนะครับผมก็จะนำลิงก์อั่งเปามาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอนี้นะหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วสามสิบนาทีในซองแรกและอีกห้าสิบนาทีในซองที่สองนะครับโดยปกติแล้วเราจะลงคลิปทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะโดยวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยเราจะลงเวลาสองทุ่มนะครับแล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราจะลงประมาณบ่ายสองนะซึ่งเดี๋ยวอาจจะมีคลิปพิเศษลงเก้าโมงเช้าอะไรแบบนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่อันนี้จะเป็นคลิปหลักๆเลยโดยคลิปนี้อาจจะลงประมาณวันพฤหัสนั่นเองโดยเราจะนำลิงก์อั่งเปานะครับมาไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะเวลาหลังจากลงคลิปนี้ไปแล้วสามสิบนาทีในซองแรกและห้าสิบนาทีในซองที่สองนะครับก็ลองไปดูกันเองว่าจะลงตอนกี่โมงนะครับเอาละนะถ้าวันนี้ผมผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยจะขอขอบคุณมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า see you ในคลิปจุ๊บๆมั่งๆบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายนะ